นักมวยมุมแดงดีเซลเล็กเอ็มยูเดนพบกับมุมน้ำเงินจากอิหร่านฮาดี้คอฮาว
อ้าวครับอย่างนี้ถูกวิธี
ลงมานี่ก็เรียกว่าต่อยตามแรงโน้มถ่วงโลกแล้วครับ
อย่างรัดกุมไม่ประมาทครับอ้าวมีสวนมีโต้มีคืน
โอ้โห
อ้าวต้องระวังครับต้องการต่อยหมัดหน้าโอ้ยมาอีกแล้วครับสองครับ
โอ้โห
โอ้ยเต็มข้อเลยครับอ้าวแล้วครับยุ่งเลยครับเผลอทีเดียวครับ
เสร็จเลยครับแต่ว่าตอนนี้ครับกัดฟันสู้ครับ
ดับเครื่องชน
อ้าวลูกนี้ครับกวาดล้มลงไป
อ้าวครับ
เอาละครับต่อยหมัดแล้วก็หันล่างครับอ้าว
แฟนๆหน้าจอมีความสุขหรือเปล่าทางช่องแปด
โอ้ยแข้งขวาครับตอนนี้เริ่มเข้าร่องแล้วครับมาเริ่มจะอยู่ตัวแล้วเริ่มเอาคืนแล้วครับโอ้โห
ดีเซลเครื่องติดแล้วนี่ครับการประกบคู่แต่ละครั้งนี้ต้องจีรนัยดีๆครับ เกมจะออกมาสนุกแบบนี้นะครับผลงานของเดียเกียรติเพชรสมนึกพัฒบุรีครับ โอ้โหแลกกันสุดยอดไปเลยครับคู่นี้นี่ครับสัญญาณเตือนนะครับ ถ้าขวาห้อยเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องครับนะครับพอเป๋เขาก็ไล่ใส่เป็นชุดครับโอ้โห super slow เห็นชัดๆครับ เต็มข้อเต็มก้านคอครับ หลังจากนั้นครับพอโดนแล้วจ่ายคืนครับดีเซลเล็กมาเลยครับ ลงล่างขึ้นบนครับ นี่ครับ ฟันหน้าขาเข้าไปครับ ใหญ่ก็ต้องโหลดให้เตี้ยลงมาครับเตะก้านคอเก่งมากครับอิหร่านคนนี้แข็งแกร่งมากเอาครับเดินขยี้แล้วโคตระมันจริงๆครับ โคตระมันจริงๆอ้าวใส่ไป
เดินโดนฮุกซ้ายของฮาร์ดี้เข้าไปครับ ไม่เป็นนะครับตอนนี้เป็นกระ
โอ้สุดมันจริงๆครับ มีลูกผสมโอ้ยหันมาเจอแข้งครับ มีลูกผสมหมุนมาเจอแข้งเอาแล้วครับหายใจเป็นเธออีกแล้วเจอสามแข้ง สี่มาไหมสี่แข้งเอาอีกไหมอย่าส่งสัญญาณกันห้าแข้ง ของฝากกากบี ไม่ใช่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับแข้งล้วนๆเอา เจ็ดแปดเก้าแข้งเอาเตะไปเตะได้เตะไปครับ ฮาดี้อยู่ไม่อยู่เอาเหนียวเหนียวเหนียวอย่างอื่นเอาสัญญาณเอ็มโอยูเหมือนจะบอกว่าพอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อนพอที่ไหนจัดมาดีเซลเล็ก
แขนนี่แดงไปหมดเลยครับพรุ่งนี้ครับฮาร์ดี้ ยกช้อนไหวไหมครับยกช้อนส้อมไหวไหม
ทิ้งกาดเลยครับ ทิ้งกาดเลยครับกรรมการโบกมือเลยครับ
เอาละครับดูภาพช้าครับนี่นะครับไอ้ยัดต้องเข้าไปนะครับแข้งขวาครับ ในช่วงแรกตัวเองก็โดนเหมือนกันครับจากนั้นครับโอ้ยดูครับ แข้งขวาลูกนี้ยังทนได้ครับสวมหัวใจสิงลูกนี้ศอกกลับไม่โดนนะครับวืดไปนี่เลยครับเริ่มแล้วครับ อัดเข้าไปครับแข้งขวา ปาบเข้าไปชายโครงต้นแขนครับ อัดเข้าไป ยืนนิ่งนะครับเริ่มยืนนิ่งนะครับยืนแยกเขี้ยวครับทางด้านของฮาร์ดี้ โอ้โหดูครับแล้วก็เดินหันหลังครับบอก